สวัสดีครับ วันนี้ก็มานะครับ แนะนำนะครับสินค้าตัวนี้ที่ว่าเราทำไปรอบที่แล้วก็จะมีสี่รูกับห้ารูนะครับรอบนี้ในชุดนะครับ เราจะทำหกรูไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สาธิตให้ดูนะครับ ใส่ตั้งแต่สี่รูห้ารูแล้วก็หกรูให้ดูเลยนะครับโอเค ตัวนี้สี่รูนะครับ ใส่ตัวนี้ สองชั้นเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ สองนี้ก็ได้นะครับอันนี้มันเป็นสี่รูรอยนะครับ ถ้ามีเหล็กว่าหรือว่าเย่ว่าก็สามารถ จะทอดได้นะครับ ตัวนี้ห้ารูนะครับ ใส่ปึ๊บ ใส่รูนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ห้ารู ไอ้ตัวนี้หกรูนะครับ อันนี้เนี่ยจุดจะมีตัวกระตุกนะครับดามตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีมันจะมีบ้าล็อกให้หมดเลยนะครับตั้ง สี่ อาร์ หกนะครับบ้าบ้าล็อก ตัวนี้นะครับ ลองซ่อมดูนะครับ เอาตัวรองสไลด์ก่อน ปึ๊บนะครับ ก็แกเอาน็อตใส่นะครับแล้วก็กระตุกออกมาได้เลยนะครับ งานจะง่ายขึ้นนะครับสำหรับอูนะครับ แบบรูเราก็ทำง่ายนะครับนี่จะได้ดูดูนี่เลยก็ได้นะครับ ก็ เครื่องมือตัวนี้มันจะช่วย ง่ายงาน ของที่อูนะครับ เร็วขึ้นได้เพราะว่า เวลาเราทอดมันก็ทอดยากนะครับต้องขอขึ้นมาทีนิดทีนิดทีนิดมันอาจจะพังได้แต่ถ้าได้อะแดปเตอร์ถ้าตัวนี้ไปนะครับงานจะเร็วขึ้นมากเลยนะครับ ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวสอบถามเข้ามาในเพจได้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ